เดี๋ยวน้องจะกินอะไรเดี๋ยวผมผัดขึ้นมาเลยชิมดูฝีมือกันแล้วกัน นี่มีหอยแมงภู่กับหอยนางรมก็เนี่ย60 บาทเนี่ยของผมเนี่ยหอยทั้งนั้นเลยเคล็ดลับมันอยู่ที่การทอดส่วนใหญ่เขาชอบน้ำจิ้มของเราอ่ะคนมีอายุหน่อยเขาก็อยากจะกินแบบอส่วนมีแต่คนมาถ่ายทำมาเลเซียสิงคโปร์80แล้วครับ oyster นี่อายุมากแล้ว ผมชื่อเว้งนะครับเว้งแซ่โคขายหอยทอดขายมาตั้งแต่ปี 2505 ตั้งแต่มีรถรางสมัยก่อนนะฮะตัวแป้งก็ผมก็ใช้มันสำปะหลังแล้วมาผสมกับน้ำให้เข้ากันค่อยๆผสมไปเดี๋ยวนี้หมดแล้วผมก็ผสมต่อมันกรอบนุ่มกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
มันก็ออกเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเค็มอ่ะคือบางร้านเขาเอาแบบง่ายๆก็ไม่ต้องผสมอะไรเลยเพียงแต่ใส่พริกแล้วก็ใส่น้ำส้มแล้วก็ปรุงน้ำตาลแต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นนะสมัยก่อนผมต้องจ้างกุ๊กมาผัดจนกระทั่งเราก็เรียนรู้จากกุ๊กมาอีกทีเดี๋ยวน้องจะกินอะไรเดี๋ยวผมผัดขึ้นมาเลยชิมดูฝีมือกันแล้วกันนะเอาอย่างอาจารย์กันแล้วกันเนาะ ขายสมัยตั้งแต่จานละ3 บาท 3 บาท 5 บาทตอนนี้พิเศษก็100เนี่ยธรรมดานี่60 บาทอันนี้ของผมเนี่ยหอยทั้งนั้นเลยจะทอดมากกว่าอส่วนฮะถ้าคนมีอายุหน่อยเขาก็อยากจะกินแบบอส่วน นิ่มๆดีนี่มีหอยแมงภู่กับหอยนางรมส่วนใหญ่คนไทยเขาก็กินหอยแมงภู่ฮะไอหอยนางรมเขาจะทำเป็นอ้อส่วนแบบเละๆแล้วตั้งนั้นมาก็มีแต่คนมาถ่ายทำ อย่างในมาเลเซียสิงคโปร์เขาตามรีวิวมาน้ำจิ้มก็ผมทำแบบซีฟู้ดแล้วมาผสมกับซอสมันเป็นซอสกามาบินอ่ะมันมีแต่เข้มข้นอย่างเดียวตอนนี้มันไม่มีรสชาติเผ็ดเค็มไม่ใช่นี่ของเรามาปรับปรุงใหม่
มีคนมาขอซื้อสูตรไหมคะ
นี่แต่เขาจะเอาไปบุกเบิกเราบอกได้แต่เราต้องไปทำให้เขาจนกว่าลูกน้องเขาจะเป็นเคล็ดลับมันอยู่ที่การทอดอยู่ที่ไฟก็ต้องดูไฟให้ขาดอ่ะก็ส่วนใหญ่เขาชอบน้ำจิ้มของเราอ่ะเขาตามรีวิวมา
คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
80แล้วครับ
โอ้
ช่วงปีที่ผมมาขายเนี่ยรถรางเขายกเลิกไปพอดีทำมาหากินไปเรื่อยจนกระทั่งอยู่สัมพันธวงศ์เนี่ยหลายสิบปีอ่ะคงคิดว่าไม่ไปไหนแล้ว
เข้ามา
ถนนมหาพุทธารามเนี่ยคือโรงเรียนมหาพุทธารามฮะก่อนจะถึงเนี่ยก็คือกสิกรเนี่ยมองตรงข้ามมาก็เห็นผมแล้ว เว้งครับถ้ากินได้ก็11 โมงครับ
ขายถึงกี่โมงคะ
6 โมงเย็นนะหยุดวันอาทิตย์ครับขายทุกวันไม่ไหวอ่ะ 0851159250